ภารกิจสุดท้าย เออ ภารกิจสุดท้ายท้ายสุด เออนะคะ เอานี่ก็ได้ตัว เอาถังสีเอา เออถังสีปีนเนาะ พอดีว่าผ้าม่านที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาเนี่ยมี มีทั้งหมด สี่ใช่ไหมสี่บาน เอามาใส่ตรงนี้นะท่านนี่ เออ เปลี่ยนไหมคุณพ่อเปลี่ยนเอาเอาตัวนี้มาใส่พี่ เนาะ ตัวนี้มันจะได้แบบมิดชิดอะนะ เออมันจะได้ทึบอะนะมันจะได้แบบแสงบลอดเข้ามานะ เออสลับกัน นะเอามาออกมา อืมเดี๋ยวเราติดตั้งก่อนก็ได้เดี๋ยวจะสลับกันเอา นี่เราจะมาติดตั้งผ้าม่านนะท่าน เออ ติดตั้งผ้าม่านตรงบานสไลด์มันมีผ้าม่านเหลืออยู่หนึ่งตัว ซึ่งเราไม่ทันได้ติดตั้ง เอาถุงนั่นมามึงดูเฮียวุฒิ ถุง ถุงน็อตดูสสลิงบุญ มันใหม่มันยาวก็ดีบ่ฮะ พูดอ่ะ อ่าโช ต้องตัดเนาะคุณพ่อเนาะ
หดได้บ่แม่นบอกมันหดเข้าหดได้ไม่ใช่เหรอ ว่ามันมันหดได้หดได้
เดี๋ยววัดตัดก่อน เอาลูกหมูเขามาตัด ใส่แม่ง อันนั้นมันสะก่อนนี่เนาะ จังหูว่าตัดสำใด เออ ตัวนั้นมันล้นนะ ถึงนะไปยัดใส่คือเก่า อืม ไป เอานี่ เอาเถอะ ไปตัด จะไม่ค่อยเห็นโมจิแล้วทีนี้ ไม่รู้ว่าจะจะมีคนคิดถึงหรือเปล่า โอ้ย จะมีคนคิดถึงหรือเปล่ารู้เปล่าเนาะ จิ เวลานั้นน่ะอย่าพาเพื่อนเข้ามาข้างในนะ เดี๋ยวมันไปวิ่งโดนกระจกนี่มันแตกนะเข้าใจไหม เออแล้วหนูก็อย่าอย่าเล่นตรงกระจกเดี๋ยวมันแตกลูก พาไปหมุนที่อื่นรถนะ ไม่ใช่อีกเดือนหนึ่งไปเยี่ยมแหละกระจกตู้แตกแล้วได้ มาเอาเนี่ยมา โอ้มันยิงน็อตตัวเดียวได้เนาะ อีกเนาะ เฮ้ย อืม อืม โอ้ยคุณพ่อตัวนี้มันสามารถเลยได้นี่หว่าเนาะ นี่มันเลยไปพีได้ เนาะ เออ ค่อย ฮะ พี่เดี๋ยวมันอยู่เทิงพี่ได เออ
อ๋อแม่นๆยืนเป็น
โอ้พากันเบิ่งเลยเฮาก็ได้ตัดเสย เอาตัดแล้วก็ตัด <laughs> คือสิต่อบ่ได้แล้ว <laughs> ตัดแล้วตัดเลย สุมมีตาหามีแววไหมนี่ <laughs> โอ้ เราต้องยิงเข้ามาอีกจังน้อยเนาะ ยิงเข้ามาอีกจังน้อย มีตาหามีแววไหม อืม อืม ไปลื้อเอาตัวนั้นมาลื้อเอาตัวพุ่น เออ เออแจ๋ว แต่ว่าจะต่อได้วะต่อบ่ได้แล้วเนาะเอายังสั้นเลยแหละ เดี๋ยวให้คุณพ่อเพิ่นรื้อนะท่าน เออเอามาหมดเลย เออแง่ใส่ตัวนี้บัดนี้ นะสอดเข้าหูเอาตัวนั้นออกมาสอด ลองดูจะโชว์ฝีมือมันดู รายการดีบ่ ต้องยับมาอีกเว้ย ยังไง
เดียว
ผืนเดียวสุดแล้ว สองผืนแล้วเขามาให้มาสองผืนกับสองผืนตัวมันจะงาม ใส่ผืนเดียวเตรียมแล้วที่ใส่ผืนเดียวแล้ว แล้วอีกผืนในเฮ็ดยังบ่นี่ มันจะกลายเป็นผ้าแนวอื่นที่อยู่ข้างนอกนะ ใส่ จุกมัน อืม อ่า เฮ็ดพอได้คือนะแบบนี้นะ โอ้นี่ก็ปิดมิดอยู่ได้เนาะ ถ่ายได้ เออเผื่อว่าอยากเปิดบันสไลด์เอาไว้แต่บ่อยากให้ไฟส่อง อ่ะโอเค ได้การ ส่วนตอนนั้นเราเอาผ้า เอาผ้าตัวนี้ไปใส่ เออ ใส่ข้างนอกนี่ก็ได้ ฮะ สองพื้นบ่ อ้าว แต่มูมันพื้นเดียว สองพื้นบ่ใส่ซองเลยบ่ ใส่ซองแล้วเนาะ เอา
ไว้ไว้เปลี่ยนกันได้ไหม
ไปเปลี่ยนเนาะเอาซะ นึกว่าพื้นเดียว โอ้ยมันยังมีอีกพื้นตัวนี้ โอ้จับ สองพื้นพี่น้องเอ้ยนึกว่าพื้นเดียว ฮะ ไปเปลี่ยนเนาะ เพื่อ เวลาซักจะซักมองนี่ได้ซักข้างล่างนี่ได้ เออทางเทิงนี่ห้ามซัก ค่อยเคยซักแล้วทิมเลย
หลุด
เออมันหลุด มันมันเป็นคล้ายๆเหมือนเยื่อกระดาษอันนี้แหละมันสิหลุด เอาไปใส่ปีน ตัวนี้พับไว้ในตู้เด้อเสนเด้อคุณพ่อเด้อ พับเอาไว้ในตู้เผื่อมันเปื้อนเผื่อมันพังกัดจังเปลี่ยนเอาคือสิโดนอยู่ดอกบ้านค่อยยังบ่เคยเปลี่ยนอยู่ มันบ่เป็นหยังเพราะมีบ่มีไผไปซูนมันเนาะ วัดปีศีศาสตร์บ่มีไผซูนมันมันก็บ่มีเปื้อนบ่มีหยัง เต็มที่ก็ฝุ่นเกาะกระเป๋าออก อันนี้คุณพ่อเพิ่นเปลี่ยนนะท่านเปลี่ยนผ้าม่านจาก ตัวนี้นะท่านเอาไปสลับใส่บานสไลด์นะฮะ เออ เออเกาะใส่หมองนั่นตัวหนึ่งเออ แกลบ อ่ามืดบัดนี้ นอนกันสบายปิดประตูแล้วก็มืดเลย มันจังบ่แจ้งอะนะ ตัวนั้นวัดแสงมันลอดได้ตัวนี้มันมันกันแสง ยู วี อ่ายัดใส่ตู้คุณพ่อ พับพับแล้วยัดใส่ตู้ เออ ตู้นี่ก็อันพวกสาดพวกหยังนี่ก็ยัดเข้าตู้เลยแหละ โอ้ผ้าห่มเนาะ ยัง ยังใหม่ๆก็ยัดใส่ตู้ ยัดเต็มแล้วดิ แต่อยู่นะ เออ เอออ่า ตู้แล้วก็ท่าบัดนี้ จบภารกิจนะท่าน อืม